ครับ ถ้าฟังเสียงเลยครับ เดี๋ยวหาหมองตั้งก่อน ครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้อยู่กับช่อง คอคนบันเทิงครับ เงียบหายไปโดนครับ หลังจากแล้วหน้าปี ก็บ่ได้ เฮ็ดหยังเลยครับรถก็จอดเบิ่งครับสภาพ แบตผมก็เพิ่งเอาไปชาร์จครับ ไอ้ ถอดออกครับถอดออกแล้วก็ชาร์จไฟไว้ครับ ชาร์จไฟเลี้ยงไว้ แล้วก็ ม้างไว้ครับส่วนใดผมสิเฮ็ดครับหลายอย่างครับ หน้าปีนี้ไปหลายครับมึงแต่ ไอ้ใบแบตเตอรี่ครับ เคยสนิมขี้สนิมเคอะเลย นะครับตอนนั้นผมก็ถอดไว้นะ ไอ้คันชัก ไอ้ลูกปืนคันชัก มึงครับข้างบน เดี๋ยวไล่ไปทีละอย่างครับผมถอด ว่าเทียนยังเนี่ยครับ ผมครับตั้งแต่ข้อ ที่ตู้กระเสียดใหม่ ถอดไปหมดครับ ม้างอีหลีครับม้างทุกอย่างถังน้ำมันเห็นนะ ผมถอดไปหมด ม้างออกทุกอย่างครับได้เฮ็ดหลายเติบอยู่ครับก็ซ่อมบำรุง นี่ครับ เบิ่งครับตู้ โซ่ข้อกระเสียดใหม่ งอหมดนี่ ครับหลังจากบ่ได้ เกี่ยวเลยครับจอดทิ้งไว้2 เดือนแล้วครับ มื้อนี้ก็วันที่28 กุมภาพันธ์แล้วครับ สิ้นเดือนกุมภาพันธ์แล้วหน้าปีตั้งแต่ วันที่10 กว่าๆธันวา12 13นี่นะครับคันผมจำบ่ผิด แล้วไว้ผมก็รื้อไว้หมดครับมึง สายพาน รื้อไว้ทุกอย่าง รื้อไว้เพราะว่าสิได้เฮ็ดหยังแน่นะครับ มันยัง ได้ไล่เฮ็ดไปเลย บางคน ผมก็รื้อไว้หมดครับรื้อออกรื้อหมดครับเป็น กองเหอะอยู่ครับนี่ครับ ถังน้ำมัน ไอ้ บางโคนนี่ครับรื้อไว้หมด ครับ บางส่วนเดี๋ยวนะพี่ครับ รื้อไว้หมด เครื่องนี่ ผมบ่ได้สตาร์ท2 เดือนเต็มๆเลยครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิมาลองสตาร์ทกันเบิ่งครับ มันสิติดบ่ นี่ครับแบต ก็ถอดไว้ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่ง ถ่ายเครื่องครับ ถอดไว้ครับอันใดผมสิเฮ็ดผมก็สิถอดไว้มันยังคืดพอนะครับ จังสิได้ไล่เฮ็ดเทื่อเดียว นี่ครับคลิปที่แล้วก็ได้อธิบายไปแล้วครับอันนี้ ที่ว่ามันโยกนะครับมันบ่ได้ศูนย์มัน ผมก็สิถอดเฮ็ดใหม่นี่ถอดไว้เลยครับนี่ ครับถอดไว้หมดล่ะ เดี๋ยวจะดึงเกลียวมันออกมา แล้วก็มาจับศูนย์ใหม่ ถ่ายเครื่อง นี่ครับ ยักษ์ใหญ่แมงมุม <laughs> จนแมงมุมขึ้น สายพานกระลือไปหมดครับ ย่อยกระบาดครับ ย่อยกระถอดครับ ถอดไว้ผมย่าน หนูมันเข้าไว้ครับก็เลยเอาถุงพลาสติกอัดไว้ครับ ย่อยเครื่องกระถอดไว้ ครับ แท่นเครื่องกันเลื่อนไว้ครับ เลื่อนไว้สายพานทุกเส้นผมถอดไว้เหมือนครับ เมื่อครับเห็นปะนี่ครับ สายพานหมออ้อย ทั้งพวกของเหลวต่างๆผมก็สิเปลี่ยนใหม่ครับ ก่อนสิลุยหน้าปัง ของเหลวกับพวก ไอ้หม้อน้ำน้ำมันเครื่อง แล้วก็ ไอ้น้ำมันไฮดรอลิกครับ ถอดไปมืดครับมึงอย่า อุ้ม ตบฟางครับ ถอดไปแล้วครับที่มันทะลุนะครับ นี่มันสีทะลุอยู่ว่างนี้ครับของ ช้างน้อยเทอร์โบ ขั้นอื่นก็ อาจจะทะลุคือกันครับ ของผมทะลุไปแล้วครับ ผมก็เลยสิถอดออกมาเฮ็ดใหม่ครับ นี่ครับอันนี้ก็เฮ็ดใหม่ ลูกนวดก็เฮ็ดใหม่ครับ เปลี่ยนพวกนิ้ว แล้วก็ นี่ครับไอ้ วงเดือนก็มีหักแน่แหละครับก็เฮ็ดใหม่ หลายอย่างครับ พวกนี้ผมก็ถอดออกมาดัดครับ นะครับไอ้กาด เพราะว่ามันปากมันเคย อะไรเอียงก็ปากมันเคย ขับกันแท้นะครับแล้วมันก็งอ หลุดออกมันก็งอกาดมันก็งอเล็กกาดพวกนี้ก็เคยชนพวก ลักเขตแดน เกิดงอเฮือน ก็ถอดออกมาดัดใหม่ มาตีใหม่ครับ ครับแล้วก็ เฮ็ดลูก ดาวไหมครับ โอ้หลายอย่าง แต่ต้องเช็ค ก่อน ไปปลายมีนาเมษานี่ครับก่อนสิหน้าปังสิมาหอด ถอดไปหมดเลยครับ นี่ครับชุดเฟื่องผมก็ถอด ไว้ผมก็เอาสีปนๆไว้มันบ่ถือสีอย่างเป็นสนิม บ่ได้บอกหมองในแน่นอน หมองในแน่นอนเดี๋ยวผมพาขึ้นไปเบิ่งข้างบนครับ ครับ ถอดไว้หกหมดโอ้ยมึงจะขี่นก แซวซาเลย นี่ครับ สภาพ เดี๋ยวถอดไว้จังสิ น้ำมันเดี๋ยวผมสิเอาสายน้ำมันมาใส่ไอ้ขวดน้ำมันมาใส่มาจุ่มสาย แล้วก็สิลองสตาร์ทบ้างครับนี่กุญแจเสียบคาอยู่ครับ เดี๋ยวสิลองสตาร์ทเบิ่ง2 เดือนบ่ได้สตาร์ทเลยมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวมาลองสตาร์ทกันครับเดี๋ยวผมเตรียมอุปกรณ์ก่อน เดี๋ยวมาใส่น้ำมันกันครับ น้ำมันใส่ขวด เรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปใส่แบตกันครับ เดี๋ยวไปใส่แบตกันครับเดี๋ยวมายกแบตใส่บัตรครับ ครับ เดี๋ยวผม ตั้งกล้องกัน ติดตั้งแบตเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวมาลองสตาร์ทกันเบิ่งครับ มันสิชึ่งเดียวบ่นะครับ ฟังเสียงเลยครับ เดี๋ยวหามาตั้งกัน นี่ครับ ถาเบิ่งอยู่นี่เด้อครับ เดี๋ยวผมจะไปสตาร์ทเครื่อง ตัวนี้สิบ่มีปัญหาแล้วครับ เราถอดย่อยออกแล้ว สายพานเราก็บ่ต้องใส่บ่ต้องอิหยัง เดี๋ยวผมสิลองไปสตาร์ทเบิ่งมันสิชึ่งเดียวบ่ถ้าฟังเสียงครับ โอ้หลายตากอยู่ครับเจ้าที่ติด แล้วติดไปจะเข้าครับ ครับ2 เดือนครับ2 เดือนเต็มๆเลยบ่ได้สตาร์ท ผมก็เลยถอดแบตไปชาร์จ ได้สตาร์ท เกือบบ่เฮ็ดงานครับ ตากก็คือ มันจอดโดนนะครับ นี่แหละครับข้อเสียของมัน จริงๆแล้วมันต้องสตาร์ทประมาณอาทิตย์หนึ่งเทื่อสองเทื่อครับ เดี๋ยวต่อไปนี้ผมก็สิเอาแบตใส่ไว้ เอาแบตเตอรี่ใส่ไว้เลย แล้วก็ สิให้ผู้เฒ่าอยู่บ้านมาสตาร์ทครับ สตาร์ทไปเรื่อยๆ มื้อละ5 นาที 10 นาทีนะครับ ชาร์จแบตไปเรื่อยๆ เบิ่งน้ำมันมันดูดบ่ครับ โอ้ ถือว่าดูดแฮงเร็วแฮง โอ้ ถือว่าดูดเร็วแฮงเลยนะครับน้ำมัน นี่นะครับ ผมเติมหน่อยบ้านที่ไหนครับ ทุกอย่างก็เฮ็ดงานปกติครับ แต่ต้องชาร์จแบตไปดูๆนะครับ เดี๋ยวผมตั้งน้ำมันไว้ก่อน เดี๋ยวมาลองดับเครื่องแล้วก็สตาร์ทใหม่ครับ มันจะติดง่ายวะ ครับ เดี๋ยวดับแล้วลองมาสตาร์ทใหม่เบิ่งครับนี่ครับเมื่อกี้ไฟลืมถ่ายเบิ่งครับ24ตอนนี้เพิ่มกันมากแล้วครับ27เดี๋ยวมาลองสตาร์ทใหม่ครับ คันเร่งน้อยนึง ชึ่งเดียวบ่ฟังเสียงมึงครับ เห็นบ่ครับมันได้สตาร์ท ดูนะชาร์จแบตไปเรื่อยๆชาร์จไฟไป นี่แหละครับก็เป็นข้อเสนอแนะครับ อาทิตย์หนึ่งเทื่อสองเทื่อครับสตาร์ทไว้ครับบ่ได้ใส่งานก็สตาร์ทไว้ ครับผม เดี๋ยว น้ำมันนี่เห็นได้ชัดเลยครับว่ากินเร็วแห้งเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งน้ำมัน เห็นบ่ครับจากตอนแรก น้ำมัน บกลงเร็วแห้ง เห็นได้ชัดเลยครับพี่ได้ครับน้ำมัน จับเดียวสตาร์ทบ่ถึง2 นาที กินเร็วแห้ง นี่ครับต่อไปดีก็สิสตาร์ทไว้ครับอาทิตย์หนึ่ง เทื่อสองเทื่อ แบตมันยังสิบ่คายประจุนะครับ เอามาเบิ่งน้ำมันกันครับ ผม ขวดนี่ผมกรอกไว้ประมาณนี้ว่าหั่นน้ำมัน สตาร์ทนี่ประมาณ เกือบ5 นาทีได้ เบิ่งครับระยะเวลา5 นาทีเดี๋ยวผมตั้งขวดให้ตรงๆให้เบิ่งครับ นี่ครับ จากมือนี่ครับ เบิ่งครับ อัตราการสิ้นเปลืองครับการกินน้ำมัน นี่แค่สตาร์ทซื้อได้ครับนี่ เครื่องยังบ่โหลดบ่ได้ขึ้นตู้บ่ได้ ขับปั๊ม เบิ่งครับอัตราการสิ้นเปลือง กินคักได้ครับเดี๋ยวเรามาเก็บอุปกรณ์กันครับ ดึงสาย2 เส้นนี้ออกครับ เอา ถุงพลาสติกเดี๋ยวนะ เอาหนังยางทับไว้ครับเสียบไปทั้ง2 เส้นครับ กันฝุ่นเขาครับไม่ต้องผ่านยางครับ กันฝุ่นครับระดับนึง ก็ดีกว่าบ่ได้ปิดไปเลยครับ แล้วก็ยกให้มันสีสูงๆกว่าปั๊มนิดหน่อยครับปั๊มน้ำมันสีสูงๆนิดหน่อยนะครับ เรียบร้อย แบตก็เอาเข้าไปเลยครับ หลังจากดับเครื่องแล้วครับเราก็มาเบิ่งไฟแบตครับ นะครับไฟแบตเหลืออยู่25กว่าๆครับ ดับไว้ครับ เบิ่งครับหน้าบัตร ง่ายเลย นี่ครับสภาพ2 เดือนสำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ